สวัสดีครับทุกคน บ่าวเพชรพามาเบิ่งอันนี้เด้อ วันนี้อยู่ที่สวนแคนตาลูป จังหวัดพะเยา อยู่อำเภออยู่อำเภอแม่ใจพี่น้อง มาพามาเที่ยวสวนแคนตาลูป เบิ่งจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของเขาก่อนเนาะ <coughs> สิแวะไปหาโอ้ยยางลัดยางลัดไปหาเจ้าของเพิ่นก่อนอืมแตงแคนตาลูปหอมๆพี่น้อง หอมๆจากสวนเลยสดๆจากสวน
มันฝนตก
ขออนุญาตขออนุญาต <laughs> พี่หยังก็
ฮะ
ลืมละปีแล้วผมมามาหาไผ่นะปีแล้ว
ในของชีวิตกะ
อ๋อ จริงเป็นจัง
ครับ
อ๋อพี่หยังก็เนี่ย
บุญชูครับ
พี่บุญชูเนาะ
ครับ
พี่บุญชู พี่บุญชูสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แตงเมลอน
มันจะไม่หล่อนครับนี่เป็นสีส้มครับ
แตงสีส้มมันมีสองแตงมันก็
ครับไม่สองสาม
แตงสีส้มกับแตงสี
สีเขียว
สีเขียวเนื้อในมันสีเขียวเนาะ
ครับ
โหมาดูนี่
แล้วก็หำยางเป็นเมลอนครับ
เมลอน
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นอย่างก็
นี่สีส้มครับ
แตงสีส้ม
ครับ
แตงสีส้มเมลอนจะเป็นเนื้อเขียวๆเนาะ
เปียกเขียวๆอ่ะ
เปลือกเขียวๆผมมาทีไรก็เห็นจะปลูกกันตรงเนี้ยทำทั้งปีเลยครับพี่
ในสีส้มก็มีในเขียวก็มี ครับ
ทำทั้งปีเลยเหรอ
ครับจุดนี้นี่จะจะจะเว้นครับหน้าหน้าหน้าแรงกับยาพุ่นครับ
เดี๋ยวสลับกันสลับกันไปสลับกันมาเพราะผมมาทีไรผมจะวิ่งผ่านแต่ผมไม่ได้มาเที่ยวก็คราวที่แล้วก็มาเที่ยวอยู่
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ได้อะไรจริงจังมาก <laughs> ดูดินี่กี่กี่กี่ไร่นี่แปะปลูกปลูกเนี่ย
กลางผมนี่ประมาณสองไร่ครับ
อันนี้อันนี้สุกอะไรกับตัวเนี่ย
ครับ
สุกเก็บได้แล้วมันก็
ครับ
เก็บได้หลายขายกี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้เก็บเก็บผูกครับ
เก็บวันผูก
ครับ
โอ้ดูทุกคนกี่ไร่ก็พี่
สองไร่ครับ
สองไร่เนาะ
ครับ
เฉพาะแปลงนี่ก็สองไร่
ครับ
ของพี่กะ
ตอบแล้ว นั่นเจ้าครับ
ไม่ให้มันเห็นเจ้าเนาะ
ครับ
โอ้นี่อีกเจ้าหนึ่ง
ครับนั่นของจีดาวครับ
มาดูเขาเขาเก็บเขาเก็บแตงอู้อันนี้แตงแคนเขาเรียกว่าแตงสีส้มแตงแคนตาลูปเป็นอีกแตงหนึ่งเขาบอกแตงแคนตาลูปมันจะเป็นสีเขียวๆเนื้อในมีสีเขียวๆ มาเจอเจ้าของเจ้าของเจ้าของสวนโน้นอ่ะสวนโน้นอ่ะเขาก็รับจ้างอยู่พอดีก็เลยไม่ว่างมาคุยด้วย เดี๋ยวแกคงจะมาคุยด้วยแหละ สู้สู้สู้ <laughs> อันนี้พี่ชูแบกเองเนี่ยเขาช่วยงานกันเขาช่วยวันกันนะช่วยเอาวันกัน วันนี้พี่ชูมาช่วยสวนนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้แกเก็บขาย อันนี้พี่ชูเขาจะเก็บขายพรุ่งนี้ของเขาเป็นเนี่ย นี่แหละ มาดูไล่ ดู พอดีพี่ชูเขา ไม่ว่าง <laughs> ก็ไปช่วยงานอีกสวนหนึ่งอยู่แต่มาดูแตง ตอนนี้ก็ดู แล้วก็เลยต้องไม่มีเดี๋ยวพี่ชูเขาจะมาคุยให้ฟัง แต่นี่ปลูกทั้งปีเนี่ยนะก็สลับกันไปสลับกันมาเมื่อตรงแม่แตงไม่ต้องว่าแม่แตงเขาจะ มีเขาเรียกว่ามี เกษตรเอ่อ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมค่อนข้างที่จะ เอ่อสำคัญทั้งลิ้นจี่ทั้ง เอ่อกาแฟแคนตาลูปเนี่ยมีทั้งปีเลยนะแคนตาลูปนี่ปีมีทั้งปีแต่ช่วงหลังเกี่ยวข้าวเขาจะปลูกกันเยอะเยอะมากหลังเกี่ยวข้าวเนี่ย ดูเขาแบก เขาไอ <coughs> เขาก็ไม่ได้ จ้างเต็มที่นะเขาจะช่วยกันอ่ะเขาหลายสวนเขาช่วยกันสวนนี้มาช่วยกันเหมือนวานกันสลับกันวานนะ แล้วจะเดินดูดูสวนพี่ชูไปก่อน โอ้ยแต่ลูกใหญ่ๆลูกขนาดนี้กำลังดีอ่ะ ก็คงประมาณนี้แหละมั้งได้ใหญ่เต็มที่แล้วแหละคงไม่ใหญ่มากกว่านี้แล้วล่ะเนาะ ดูทุกคนบ่าวเพชรบ่าวเพชรอยู่กลางสวนแคนตาลูปของข้าเจ้าเลยนี่ เจ้าของเจ้าของสวนเพิ่นกำลังไปซอยงาน เอ่อซอยงานไอ เอ่ออีกสวนหนึ่งอยู่ก็จะ ก็เรียกว่าสลับ วันกันช่วยกันอ่า ช่วยวันกันเขาเรียกว่าเอาวันกันอ่าภาษา ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าเอาเอาวันกัน วันนี้ทำของคนนี้วันนี้ก็ไปทำอีกคนหนึ่งแต่ของของพี่ชูนี่จะ เก็บเก็บเฮบอกว่าเก็บพรุ่งนี้ ก็รู้เหมือนจะเก็บไปมั่งเลยนะ วันนี้โชคดีได้มาดูเที่ยว สวนแคนตาลูปนะของชาวบ้านครับผม โอเค ดูสวยๆแถวสวยเลยอ่ะ โอ้ยทำไม มือถือค่อยมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ทางใบกะ ทางคนยา
อันนี้มาดูมาดูไล่ต่อดูไล่พี่ชูพี่ชูพี่ชูต่อเนาะ อืมก็พยายามหลบแดดเพราะว่าเมื่อกี้ต้องต้องลงเพราะว่าเครื่องร้อนมากเลย เครื่องร้อนมากแต่ว่าเอ่อดูอันนี้นะดูเขาทำ ดูแตงไอ้เนี่ยมันก็จะมัดไว้แบบเนี้ยมัดไว้แบบเนี้ยเพื่อไม่ให้มัน ข้วนอ่ะขวนมันเนี่ยข้วนขั้วเออมันจะหลุดออกไม่งั้นหลุดออกเลยใช่ไหมพี่ชู
ครับ
มันจะหลุดออกเลยทำไม
เพราะมันมีน้ำหนักรับน้ำหนักของไว้อะ
มันหนักเยอะอะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่แขวนไว้แบบนี้มันก็จะเป็น ก็จะเป็นอะไรนะมันจะเป็น มันจะเลื้อยไปตามดินเนาะลูกมันก็ไม่สวยอีกเนาะ
ครับ ครับ
แต่ก็ดินเอ่อ ดูไผ่ตรงนี้นะ ไผ่ไม้ไผ่ตรงนี้เขาจะทำ อุ่นแน่นมากเลยเนาะ
ครับ
ไม่โยกเลยอ่ะ
มันโยกถ้าโยกได้ล่มล่มกับมันก็ยากอะ
เออ โอ้ สู้สู้ลมได้ได้มากได้มากเลยมันไม่ล้มเลยเนาะ สุดยอดเลยอ่ะเนี่ยเขาจะมีเชือก ไม่มีสามสาม ปลูกแคนตาลูปนี้ก็ใช้ใช้ความพยายามสูงกันนะ เนี่ยนอกจากปักนี่แล้วจะมีไอเนี้ยมัด แล้วก็มีเชือกมันจะพันพันพันไปกับไอไอเครือมันเนี่ยมันขึ้นไปถึงตรงเนี้ย พอมันถึงลูกก็จะต้องมีมัดอีกรอบหนึ่ง โอ้ทุกคน ปีหนึ่งสามรอบพี่ชูปลูกอยู่ปีหนึ่งสามรอบ
ครับ
สามรอบนี่ตรงนี้ปลูกข้าวกอพี่ชูปลูกข้าวด้วยกอ อ๋อมีข้าวด้วยปลูก อ๋อ มันน่าไปทำปลูกที่บ้านนะนะที่สวนผมอะ
ครับความต้อง <coughs> เขาทำนากะ ช่วงนี้มันมีรายได้ต้องปลูกแต่งสลับรายได้เขาอะ
อ๋อต้องปลูกแตงสลับกันไป
เออสลับไปปลูกแต่งไปปลูกข้าวดูถ้ามันหนวกกะก็เข้ามันเข้าราคาต่ำมันก็เลย ได้เงินน้อย
อ๋อหมายถึงว่าของพี่ชูเนี่ยคือคือแบ่งพื้นที่ในการสลับปลูก
ครับ
อ๋อตรงนี้ก็สลับต่อไปก็อาจจะสลับปลูกแต่ละปีสลับกันไปจริงเหรอ อ๋อพี่พี่ชูนี่ปลูกปลูกแตงมาเกือบสามปีเลยนะเกือบยี่สิบปีโอ้ยมันขึ้นเนี่ย เออดูดูมันมี ไอ้ตัวนี้มันมีมีมีเอ่อพันธุ์อะไรนะพี่ชู
เก้าสามเก้าครับ
อันนี้แคนตาลูปสีส้มพันเก้าสามเก้า เอ่อเปลือกมันจะมีรอยแบบสวยงามเลยนะ เออมีพันหนึ่งผิวมันจะเรียบ แต่ถ้าดูถ้าดูอัน มาดูอันเนี้ย
เออผ้าพันเรียบยีลายนะครับเนี่ย
เอออันนี้อันนี้ยังมันอ่อนอยู่ใช่ไหมมันเลยยังไม่เรียบมันยังเอ้ยมันยังมียังมีไม่มีลายมันก็เลยยังเรียบเรียบอยู่
พันพันเนี่ย ทำเนี่ยเนี่ยแบบแบบมีตะไคร่เนี่ยเนี่ย
เอ่อ อันนี้พันธุ์เรียบเนาะ
ครับนี่เป็นครับ
ผิวเรียบ
มันเป็น
ผิวเรียบนี่มันจะมันจะนุ่มนะผิวมันจะนุ่มเอ้ยเนื้อมันจะนุ่ม
ครับ ครับ
มันจะเอ่อแต่ว่า
มันเป็นพันธุ์ชีวิตสองห้าครับ
นี่สวิตสองห้า
ครับ
นี่สวิตสองห้าผิวมันจะเอ่อเรียบแล้วก็เนื้อเขาจะนุ่ม โหนี่สองไร่เลยใช่ไหมพี่เลพี่ชูเนี่ย ทำคนเดียวทำคนเดียวหรือว่าจ้างเขาด้วย
ถ้าถ้าทำทันกันต้องจ้างครับ
ต้องจ้างนะแต่เราเราต้องเน้นทำทำเองก่อนเนาะ
ครับ ทำเองถ้าถ้าถ้าหมดตันก็ต้องจ้าง
เพราะว่า เออเพราะว่ามันก็คือเป็นการลดต้นทุนที่ดีเนาะถ้าทำเองได้เนาะ
ครับ
ผมมาปีที่แล้วผมก็มาอยู่แต่ผมก็ได้มาแบบว่าเป็นแบบนี้ไงผมก็มาดูมากินมาเที่ยวมาถ่ายนิดๆหน่อยๆ
อืม
ปีที่แล้วมาแต่วันนี้มาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ปลูกวันที่สิบห้า สิบห้าสิงหาเนาะ
ครับ
พร้อมกันเลยอะ ทั้งหมดสองไร่ปลูกวันภายในวันเดียวเสร็จ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเตรียมเครื่องเตรียมไอ้พวกนี้ก่อนเนาะตะข่ายก่อนเนาะ นั่นก็
ปูพื้น
ปลูกก่อน
ปูปูปูพะยางก่อนครับ
ปลูกพะยางก่อน
เตรียมดินแล้วปูพะยาง
เอาถึงเอาไม้นี่ใส่ถึงเอาไม้ใส่
ปลูกปลูกแล้วถึงพะยางถึงเอาไม้ใส่อ่ะ
ปลูกก่อน
อ่า
ถึงเอาพะยางใส่
เออปูพะยางก่อน
ปูพะยางปูพะยาง <laughs> ปูพะยางก่อนเออ
แล้วปลูกตามหลุมอ่ะตามหูอ่ะ
ปลูกตามอ๋อแล้วก็ทำไป
ตามหลุมที่เจาะอ่ะ
อ๋อแล้วทำรูเจาะหลังจากนั้นไอเนี่ยทำทีหลังใช่ไหม
ครับ
ไอไอพวกเสาพวกเชือกนี่ทำทีหลัง
ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อคือปลูกวันที่สิบห้า โหไปแบบนี้ต้องใช้ต้องจ้างคนสิ ภายในวันเดียวอ่ะ
เออแต่เขาต้องทำมันตอนตอนปลูกนะตอนปลูกต้องเอามือกัน
อ่าฮะ
เอามือกันน่ะ
เอาเอาไม่ไม่ได้ปลูกพร้อมกันแต่ว่าเอาเอาวันกัน
เออ เอาว่าปลูกเพราะวันเดียวกันพอดีปลูกวันเดียวกัน
ฮะ
ตีตีเขาตีผู้เปิ้นมาช่วยตีมาช่วยคือเขาเอามือกันน่ะเอามือกันน่ะ
อ๋อเอามาช่วยกันวานกันว่างั้นเถอะเอามือเอามือกันเอาวันกันเอามือกัน
ครับเอา อืม
โอ้มันไม่น่าเลยเขาทำเสร็จภายในวันเดียวเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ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 
คนประมาณถ้าคนสาวนี่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
สิบห้าสิงหาสิบห้าสิงหาสิบห้ากันยา กันยาตุลายังไม่ไม่ถึงสองเดือนดี
ครับ
ก็เออเดือนหนึ่งกับอีกสี่สิบห้านาทีก็ได้ได้ได้เก็บขายเนาะ
เดือนเดือนมันจะมากมันจะห้าสิบวันอ่ะ ประมาณน่ะอายุของมัน
เดือนหนึ่งเดือนกับอีกห้าสิบวัน
เออรวมกันน่ะ
รวมกันแล้วเดือนห้าสิบวันก็เท่ากับว่า
เออ ประมาณห้าสิบวันน่ะ
หนึ่งเดือนกับยี่สิบวันเนาะ
ครับ
ห้าสิบวันเขาบอกตั้งแต่นับวันปลูกเนี่ยห้าสิบวันเขาบอก นี่ระบบน้ำหยดระบบน้ำหยด อ๋อวางระบบก่อนค่อยค่อยเอายางใส่ผ้ายางปูผ้ายางเสร็จแล้วก็เขาปลูกปลูกกัน อ๋อย <laughs> ฟังแล้วนะ ผมแล้วเหนื่อยแทน <laughs> ผมแล้วเหนื่อยแทน นะ ดู ขอบคุณมากนะพี่ชูนะ ขอบคุณมากที่พี่ชูที่ที่ที่อนุญาตให้ผมมาดูมาเยี่ยม แต่จริงๆก็จะมาซื้อไปกินด้วย เดี๋ยวของพี่ชูยังไม่เก็บใช่ไหม
ครับ
ต้องเก็บพรุ่งนี้ของพี่ชูก็จะเก็บพรุ่งนี้ แต่เก็บไปแล้วสามแถวแต่ว่าไม่ได้เก็บเป็นจริงเป็นจัง ขอบคุณมากครับพี่ชู
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม พามาเดิน เดินเล่นดู ดูแคนตาลูปนี่ก่อน โอ้เขาปลูกเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่ปลูกกินเล่นนะ ไม่ใช่ปลูกนั่นนะ ปลูกเป็นจริงเป็นจังมากเลย ก็ปลูกขายแต่เห็น แม่เลี้ยงอีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเขาส่งไปที่อุดรแปดตัน อืมคำว่าส่งไปน่าจะเป็นทางโน้นมารับซื้อไปเนาะ มารับไป <coughs> โอ้เนาะ โอเค มาดูสวน ดูให้สุดเลยทุกคนสุดลูกหูลูกตาจริงๆ อ่า นี่นี่ดูนี่ ดูนี่ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ วิดีโอนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับผม เจอกันคลิปต่อไป ชอบกดไลค์ อ่า ชอบกดไลค์ กดไลค์ ถ้าพอใจก็กดแชร์ได้ครับผม ขอบคุณมาก เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ